สวัสดีครับพี่น้องทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ มาพบกับแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ คลิปนี้ครับพี่น้องครับ อยู่ที่โรงงานซีเกตครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังติดตั้งเวทีนะครับ ติดตั้งเวทีตั้งแล้วตั้งเวทนะครับ กำลังติดฉากนะครับพี่น้องครับ กำลังติดตั้งฉาก นี่เป็นบริเวณหลังเวทีนะครับ ทีมงานเฮาก็สิพากันอยู่ในโดมนี้นะครับ กำลังติดตั้งฉาก ระบบเซฟตี้แบบว่าสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ นี่ นะครับ นี่เขาเจ้าทำความสะอาด ทำความสะอาดเวที ลำโพงก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เอาข้าออกยามแลงเลยติ เอามาแล้วในคืนนี้เลยเห็นปะ เอาจวดจวด คนไปโรงงานเขาเจ้าทำความสะอาด <laughs> นะครับ นี่ทีมงานเขากำลังติดตั้งฉากนะครับ เป็นงานภายในของโรงงานเขาเจ้านะครับ
โสด โสด หัวหน้า ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นหนู หนูอยู่ตรงนี้นะ ถ้าพรุ่งนี้หัวหน้าไม่เห็นหนู หนูอยู่คู่กับเขานะ
นะครับ นี่กำลังติดตั้งนะครับ โอ้ เป็นบูธกิจกรรมเขาเจ้านะครับ นี่ทีมงานเขากำลังติดตั้ง LED แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นฉากครับพี่น้องครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านกำลังสั่งงานลูกเต้านะครับ นี่อยู่จังหวัดสมุทรปราการครับ โรงงานซีเกตนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทางข้างก็จะมีเป็นบูธอาหาร เป็นการเตรียมงาน โอ้ งานเขาเจ้าแบบงานใหญ่อยู่นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับ ที่ได้มาทำการแสดงอยู่หม่องนี้นะครับ นี่ คือเขาก็สิติดตั้งฉากให้แล้วภายในคืนนี้นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเขาก็สิเตรียมงาน มีกิจกรรมกันแต่เช้าประมาณจัก 8-9 โมงนะครับ เขาเจ้าก็สิมีกิจกรรมของทางโรงงานเขาเจ้านะครับ ภายในคืนนี้เขาก็สิติดตั้งเวทีให้มันแล้วนะครับ ครับ ลำโพงก็ติดตั้งแล้ว LED ก็ติดตั้งไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็สิเหลือเป็นส่วนหน่อยนะครับ ของ LED นะครับ นี่ นะครับกำลัง กันติดตั้ง ฉากนะครับพี่น้อง เขาเจ้าก็ทำความสะอาดดีครับขนาดครับพี่น้องครับ ขนาดหลังเวทีก็ต้องใส่ safety ใส่ อิหยังปู ก่อนผลนี้ครับ เป็นก็ค่อนข้างจะ safety ยังขนาดอยู่นะครับพี่น้อง คือว่าเราก็เร่งมือกัน พอสมควร อันบ่นอนบ่ครับผม
อะไรนะคะ
ไม่นอนเลยคะ
ไม่อะค่ะ เพราะว่าอยากขับคนนี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องรอรถคันนี้ออกไปก่อนนะคะ
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวรถเนี้ยอีกประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็เอาฉากลงเสร็จติดตั้งเสร็จแล้วครับ
เนาะเดี๋ยวรถคันนี้ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค
ทั้งคืนเลยใช่ไหมครับวันนี้
ค่ะยัน6 โมงเช้าอะค่ะ
โอ้โหอันนี้มีโอไหมครับเนี่ย
ไม่อะค่ะ
อ๋อ เป็นงานประจำปีเหรอครับ
งานประจำค่ะ
อ๋อ ทุกปีนี่เป็นวงอะไรมาเล่นครับ
ฮะ
ทุกปีนี่มีวงหมอลำมาเล่นไหม
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
นานแล้ว
ค่ะ ใจอยู่กับนี้ด้วย
ว่าเป็นงานใหญ่เติบนะครับพี่น้องครับบริษัทที่เกียรติข้าเจ้า นะครับ เป็นลาน นะครับทางคนก็จะเป็นโรงยิมโรง นั่นนะครับ นี่นะครับเตรียมงานพนักงานข้าเจ้า ทำความสะอาด กัน โอ้ นี่ก็จะเป็น บูธสินค้าบูธนิทรรศการต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะ เตียบตีกันพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ติดตั้งเวทีก็ต้องได้เอาอัน เพราะว่าปูนเขาเจ้าสีเลอะนะครับเดี๋ยวปู แผ่นนั่นนี่นะครับ เอามันแล้วภายในคืนนี้เลยบ่
ชัวร์วันไหน ฟังข่าวตั้งแต่อัดอยู่ดิ
เอาแล้วคืนนี้เลยตีนี้เนาะ ติดตั้งแล้วคืนนี้เลยบ่
ไอ้อะไรสวดเตีย
บ่ไอ้ถ่ายคลิป น้องตะวันก็มาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับผม
พนักงานจำ
เอาสู้ๆสู้คนสู้ครอบครัว
ยอมมากคือเส้นหมอยมึงหลาย
เอ้าพี่บ่าววังหินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไงมาคือยังไงมาตั้งเวทีซอยลูกเต้าบัดนี้
น้ำแหน่โทรมาบ่แล้ว
โอ้
ซุมนั้นรับเบิดแล้ว
แล้วเบิดแล้วโอ้แล้วผู้เดียว เอาแล้วนะคืนนี้เลยวันเถาะ
นี่แหละ
แม่นเดี๋ยวให้เร็วขึ้นนี่แหละ
ครับผม
เพราะว่าเขาสิ มีงานเขาสิอันนั้นประมาณ7 โมง
โอ้ยามเช้าเขาเจ้ามี
เขาสิมา
ยามเช้าเขาเจ้ามีกิจกรรม เพราะว่ายามเช้าเขาเจ้ามีกิจกรรม นะครับ
เกี่ยวใส่
นะครับทีมงานคนไวเฮา
ไหนล่ะวะ
ใจเอาครับพี่น้องครับ
ใส่ปุ่นน่ะ
ดีนี่ได้ซุ่มเครื่องเสียงกันนี่ไม่เห็น
จังหวะทีมงานเคียงเสียง
บ่เหลือจักโตนอก
ทีมงานเคียงเสียงซาโดเศร้านะครับมาซอย
สองข้างสิง่ายกว่า
คอนไวเฮานะครับ แล้วก็พี่ว่าวังหินมาซอย นะครับ ทุกมันก็รับกันหมดแล้วเมื่อยล้ากัน นะครับ ให้เจ้าถามบ้าน ขยับรถออกง่ายว่าพระท่านเพิ่นทำความสะอาดพระท่าน
รอ ลูกศรลงก็เอาขยับออกไปแล้ว
เดี๋ยวตั้งแต่อัน ฉากเล็กน้อยเนาะเอาลงแล้วก็
เดี๋ยวหัวแหลมลง
ครับ
บ่ถึง
นี่นะครับบริษัทเขาเจ้า เอาที่บ้านเฮากำลัง เร่งมือกัน
ไลฟ์สดสิถ่ายคลิป
บ่ถ่ายคลิปครับ
ทรงเสือกใจลงมา
ยังว่าถามเขาเจ้าอันบ่ได้แล้วง่ายกี่เฮ็ดโอคือจังไดนี่บ่เขาเจ้าว่าบ่ได้ ทำความสะอาดจนแล้วพะนะ มันก็สะอาดแล้วที่ซั่นดอกคือยังเฮ็ดบ่อัน ยังเฮ็ดอีกอยู่ซั่น ที่แม่นบริษัทของญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าญี่ปุ่นนี่เขาเจ้ามักสะอาดดิ
มาบัดนี้อันนี้
เพราะว่าตอนเช้าเขาเจ้ามีกิจกรรม นะครับ
เวทีมี safety ตัวได้นี่บ่ให้ผ่าน
บ่
แม่นคือต้องทำ
โอ้
มี safety
ขนาดเวทีหมอลำเฮาบ่ได้มาร่วมกับอัน บ่ได้อัน เป็นพนักงานโรงงานเขาเจ้าก็ยังได้ safety ซอยวันเถาะ
safety ทั้งโรงงานเขา10 กว่าคน
โอ้
ว่าซั่น
คือต้องได้
แม่นมื้อเช้าจักสิผ่านบ่ผ่านบ่ทันรู้อยู่
หัวหน้างานมาตรวจอีก ผ่านมาผ่านก็เสียนั่นตัวมันตั้งพอแห้งแล้วเดี๋ยวมาดื้อตั้งใหม่ไม่ทันเด้อ <laughs> แม่นบ่ เราร้อนเดี๋ยวไปรับมื้ออื่นร้อนเดี๋ยวเฮา <laughs> มื้ออื่นร้อนเดี๋ยว เป็นไงมาหา สู้คือเก่า
สู้คือเก่า
โอ้ได้นอนได้นอนตักเดียไปดิ
ตัว
บ่ได้นอนตักเดียเลยตั้งแต่มาฮอดติ โอ้ยเนาะสุดยอด ครับ มหานคร <laughs> ขึ้นเป็นมหานครแน่นบ่ อัปเกรดโอ้ ว่าธรรมดา นะครับ เป็นทีมงานเฮา แข่งขันกันนะครับโอ้สู้กัน คักพอสมควร นะครับนี่จากกันเต็มอยู่ข้างล่าง นะครับพนักงานเฮาบางส่วนก็พากันพักผ่อนนอน เอาคือบ่ใส่หมวกล่ะเขาก็บ่บาดเก บางเว้นคือเห็นพากันใส่หมวก ทุ่มหัวหน้าเขา โอ้คันแม่นเขาเห็นเขาบอกได้ใส่หมวกกันสิ ใส่เกือบคิ้วก็ว่าได้ต้องใส่อัน เขาว่าโว้ย <laughs> ได้ตรวจพวกนี้ได้ดิ โอ้ยเนาะ ห้าก็ศิลปิน <laughs> แค่ตัวเขาบอกอันใส่รองเท้าอันนี้ยังกว่า เซฟตี้ รองเท้าหัวเหล็ก LED ก็ติดตั้งไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวอยู่ส่วนหน่อย ตอนนี้คือเรื่องขึ้นจากกันมาแล้วนะครับ คือว่าวังเห็นเฮาก็มาช่วย เอา หัวหน้าน้อยเฮาก็ถอดเสียใส่เลยเอานี่โน่จัดการ โอ้ ถือว่าเป็นงานไงพอสมควร นะครับเป็นเกียรติหลาย ที่มาเยี่ยมยามพี่น้องทางสมุทรปราการ นะครับ ทางโรงงานที่เกียรติเขาเจ้า จัดไงอลังการมีบูธสินค้าบูธอาหารบูธ อย่างพนักงานเขาเจ้ากับเรา 3,000 พอละ นะครับ เดี๋ยวพี่เฮาสิเขามาหาได้บ่ล่ะ
4,000เห็นคนจดชื่อนะ
ฮะ
จดชื่อ
คันผู้ใดสิเขามาต้องส่งรายชื่อ
แม่นเห็นทั้งเฮาจดชื่อส่งรายชื่อไป
คันคือบ่มีรายชื่อนี่เขาบ่ได้
บ่ทันรู้คือกันแต่เห็นแต่แม่พรกับไอ้น้องดีมมันจดรายชื่อไป
คือต้องมีบัตรมีอันคู่ปวงมีอย่างไรชื่อต้องจังสิเขามาได้ เขามาได้ก็คือกล้องมาอยู่ หลังหานน้ำมาลำเด้ เขาเจ้าบ่ให้ไปมั่วกับเขาเจ้า
บ่ตัวนี้พนักงานเขาก็จะโต
คือตรงกลางนี่พนักงานเขาอยู่ เอา ว่ากันไปพี่น้องครับ
เสมอกันกับตัวนั้น
มือคันพี่น้องมืออื่น FC เข้ามาบ่ได้กับมือวัน
หลายโพด
อัน เขาแดง แล้วจากนี้ไปพ้อกันอยู่ด้านอีสานตะวันแดง หรือว่าด้าน บ้านกับพวก14 กุมภาไปพ้อกันอยู่ที่ มาดนางพร มาดนางพร
เขาว่ามากับหมอลำ
คันว่าก็มามันก็มาลำได้
มากับหมอลำ
พี่น้อง FC กันที่เขามาหาก็ต้องว่ามานำหมอลำ แต่ว่าท่านเขามาบ่ได้เด้
เพราะว่าหน้าฮ้านเขาบ่ให้มั่ว
หน้าฮ้านนี่ไผสิมามั่วมาให้มาได้คือบ่ได้เด้อว่าเถาะ
บ่ได้จะได้แต่ว่าจะมีแต่คนของเขา
คันสิให้มาได้ลูกเจ้าสิได้ปินก็คือมาให้หลังฮ้านได้ว่าเถาะ
น่าจะประมาณนี้
เพราะว่าหน้าฮ้านเขาบ่ให้มารั่ว กับทีมศิลปินเขากับทีมเหมือนพนักงานเขา นะครับผมพอไม่บ้านกับบ้านนอนนะครับคุมงานเบิ่งต่อยลูกเต้า นะครับ เอาฝากเป็นกำลังใจทีมงานเพชรลำเพลิน
เสมอกันแม่ครับ
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานเพชรลำเพลินนำแน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ